มาแล้ว ไม่อยากจะบอกว่า อาบู โปรแม็ก
มาแล้วนะ
มาแล้วนะจ๊ะ แต่พิเศษตรงที่มีแค่หมุนขวาเท่านั้นสี่ลังนี้นะคะ ครั้งที่แล้วมาแปดลังหมดในหนึ่งวัน ครั้งนี้หนูได้มาแค่สี่ลังสุดท้ายนะคะ ก็ไม่เยอะหรอกแค่แปดสิบตัวนะคะ มาเฉพาะหมุนขวานะคะกับ Abu Pro Max รอบเจ็ดสำหรับสายชะโดที่ลูกค้า งานชะโดจะชื่นชอบกัน นี่ ลื่นอ่ะหนูปรับหน่วงให้ก่อน อันนี้มันขึ้นมาจากกล่อง ลื่นไหม ลื่นสะใจนะคะ อย่างที่บอกตัวนี้จุดเด่นค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือลูกปืนสแตนเลสแปดตลับรอบเจ็ดนะคะ และข้อสำคัญคือเบรกเขาอยู่ที่แปดกิโลนะคะ อันนี้หนูบอกได้เลยว่าเหมาะสำหรับสายเล่นงานชะโด ตีกบกระโดดนะคะ ตีเหยื่อใหญ่นิดนึง ก็ยังเป็น ขวัญใจ เพราะว่าปีที่แล้วได้มาจำนวนจำกัด แล้วก็หมดไวโคตรๆนะคะ หมดไวโคตรๆเดี๋ยวเราจะมาคู่กับคันให้ด้วย นี่ วันเสาร์จัดชุดคู่นี้ไปนะคะ เดี๋ยวจะจัดคู่น้องเขาด้วย เพราะว่าหลายคนบ่นมาว่า พี่ผมตกแค่แถวบ้านน่ะ มีแต่ปลาช่อนก็ไม่อยากได้รอบเจ็ดเนาะจัดให้ด้วยจัดให้ด้วยไม่ต้องห่วง แต่นี้เราก็มาอัปเดตกันหน่อยว่า โปรแม็กหมุนขวา กับ คันแอร์เกียร์ X-Cross Nano ที่เป็นกระแส
โอ้โห มาแรงสุดนะตอนนี้เลย
มาแรงสุดนะตอนนี้คันก็เหลือไม่เยอะนะคะ คันได้มาแค่สี่สิบห้าคัน
อ่ะ
ก็เอาเป็นว่าหนูมาเฉลี่ยให้แต่ละชุดละกัน แต่อันนี้มาอัปเดตให้ว่าลอกอะมาแต่หมุนขวา นะคะ ยังได้โปรเดิมนะล็อตนี้นะล็อตปีหน้าหมดเนี่ยคือมาอีกทีต้นปีหน้านะคะ
อันนี้หมดแล้วนะครับ
หมดแล้วนะคะ จะไม่ใช่ราคานี้นะ
อ่า
ต้นปีหน้าจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้คือบริษัทแจ้งมาแล้วนะคะ แต่ล็อตเนี้ย หนูยังได้ราคาโปรอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ อี เอ็ม เอส ห้าสิบ บาทนะคะ โอนเงินก่อนส่งเท่านั้น ถ้าอยากได้เฉพาะลอกนะคะ ตัวนี้ภายในห้องเครื่องนี่เขามี ต่างประเทศเขาแกะ
โอ้ย ต่างประเทศเขาผ่าไว้ให้เรียบร้อยคลิปเทสเพียบไม่ต้องกลัว
เยอะ ไม่ต้องอันนี้หนูไม่ต้องผ่าหรอก มีประกันให้เหมือนเดิมนะคะ
อ่า
อ่า แล้วเราก็ขอมาจัดชุดกับคันคู่ขวัญ คือ ถ้าคันเขามีดิ้นสีทองก็อยากให้ได้นะ แต่มันไม่มีนะ มันมีแต่ดิ้นสีแดง ซึ่ง ก็มีหลายคนที่อยากได้ดิ้นสีแดง ก็เดี๋ยวจะจับให้กับคู่น้องเขาละกันนะ อันนี้เอาคู่พี่ให้ดูก่อนนะคะ กับ ชุด X-Cross Nano นะคะ คู่ลอก Abu Pro Max หมุนขวานะคะ มีแค่หมุนขวาเท่านั้นนะคะ ครบชุดพร้อมส่ง สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คัน X-Cross Nano หกฟุตหก สองท่อนนะคะ ทำแค่สองท่อน แล้วก็ทำแค่เวทเดียวด้วย แปดสิบหก แต่อย่างที่หนูบอก แปดสิบหกงัดใหญ่ได้ไหมอ่ะ
โอ้โห ไม่ต้องกลัวเลยไซส์เนี้ยครับ
ลองดีจ๊ะ บอกเลยว่างัดได้แบบไร้ไร้รอยต่อ
รอยต่อ
นะ งัดได้แบบไร้รอยต่อทอเต็มผืนมากนะคะสำหรับชุดที่บางคนอยากได้เผื่อตีชะโดนะคะเผื่อตีปลาเก๋านะคะก็ จัดชุดนี้ได้นะคะแต่มีแค่หมุนขวาเท่านั้นนะคะ สามพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนี่ก็อัปเดตให้ก่อนละกันเนาะว่าของมาจำนวนจำกัดนะเดี๋ยวนี้เราลงคลิปกันวันพุธ
น่า
ไม่น่าเกินวันพฤหัสน่าจะหมดไม่น่าเกินวันศุกร์น่าจะหมดนะคะหนูบอกไว้ก่อนนะที่หมดไวจริงๆวิ่งวันที่แล้วลูกค้าบอกพี่เห็นลงวันเสาร์ แม่ค้าไปตกปลาอยู่ลงวันเสาร์ใช่ไหมวันอาทิตย์หน้าร้านบอกหมดไปยี่สิบห้าชุดแล้ว วันจันทร์มานี่ไส้ทะลักแถม น้ำไม่ไหลอีก อู้หลายอย่างนะคะเอามาดูความสวยกัน ก็อัปเดตกันไวๆแล้วกันเนาะ คลิปเก่าอาจจะพูดละเอียดกว่านี้แต่นี่หนูขออัปเดตแล้วกันเพราะว่าคันกับรอกมัน เนี่ย มันสวยแบบ X Cross Nano นี่คือ X Cross ไปจนถึงปลายเลยนะคะพี่ไม่ใช่ X Cross ครึ่งคัน เนี่ยคือ
นี่ X Cross แท้ด้วยนะเนี่ย
X Cross แท้ด้วยถ้าซื้อคันอย่างเดียว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท อี เอ็ม เอส ร้อยหนึ่งแต่หนูว่าซื้อครบชุดมันถูกกว่านะคะเพราะว่าซื้อครบชุดเราแถมใส่ เอ็น เจ แปนไปให้ด้วยก็คือลูกค้าไปถึงกอเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะคะ งัดอีกสักทีไหมจริงๆงัดอีกหลายๆทีก็ได้นะอยากรู้ว่าถ้างัดบ่อยๆจะเป็นยังไง เอาแบบโหดเลยนะเนี่ยนี่หนูโหดนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย มันแทบ ไม่มีรอยต่อเลย ถ้าบอกว่าเป็น
นี่ถ้าไม่บอกอ่า
ถ้าบอกว่าเป็นคันท่อนเดียวก็เชื่อเพราะอะไรรู้ไหมมาดูตรงข้อต่อนะคะนี่อ่าปล่อยนิดนึงข้อต่อเนี่ย เขาทำไม่ตุ๋ยด้วย
เรียบไปเลยครับ
ค่ายอื่นเนี่ยมันจะป่องขึ้นมา มันจะป่องขึ้นมานะคะจะป่องขึ้นมาพอมันป่องขึ้นมามันก็จะเห็นชัดใช่ไหมเหมือนมันเป็นรอยต่อแต่เดี๋ยวนี้นวัตกรรมมันเดินขึ้นเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆสวยไปเรื่อยๆ ไม่อยากจะบอกว่าคันเหมือนของลิโต limited เลย
เฮ้ย พูดงี้ได้ไงนะมันแพงนะนั่นน่ะ
ตัวนั้น เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะเฉพาะคันแต่เนี้ย อันนี้เอาเป็นว่า ทำมาเพื่อคนไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อมทำดีใช้กันยาวๆแล้วกันเนาะ เซนส์ดีตีไกลนะคะอย่างที่หนูบอกไปแล้วคลิปที่แล้วคือที่เขาทำแปดสิบ แปดสิบเจ็ดเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเผื่อที่เวลาเราจะตีเหยื่อเล็ก เราจะได้ตีได้ด้วยนะคะบางคนแบบเฮ้ยปลาบ้านเรามันไม่ใหญ่ใช่ไหมพอไปขุดเจอแบบปลาช่อนอย่างเงี้ยไซส์แบบลูกป๊อกอย่างเงี้ยมันก็ต้องตีเหยื่อเล็กลงมาตีเบ็ดเล็กลงมาสายก็จะเล็กลงมาใช่ไหมคะก็เลยจะเป็นโจทย์ที่เออบางคนเขาเดินตีแบบ street fishing อย่างเงี้ยข้างคลองแบบปึบปับปึบปับพื้นที่มันน้อยอย่างเงี้ยจะไปตีสิบยี่สิบ พอไปเจอปลาเล็กไม่สนุกนะคะ เพราะฉะนั้นเราเอาอรรถรสแบบคนเมือง แต่ถ้าผิดคิว เจอลูกพี่ เผื่อมีแบบลูกพี่อะไรโหดๆอยู่ก็งัดได้ชะโดได้เก๋าได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะจัดอีกชุดหนึ่งให้ดูแล้วกันว่า อีกอีกโจทย์หนึ่งคือบางคนก็แบบเอ้ยพี่ผมมีงบประมาณ สามพัน ต้นๆ อยากได้ชุดเดินปลาช่อนชะโดแทบไม่ได้ตก แต่ถ้ามีผิดคิวเล่นได้ ก็เดี๋ยวจัดรุ่นน้องให้อีกชุดหนึ่งนะคะ
อ่ะ
กับ อาบูแบ็กแม็กสามนะคะ นี่ ถ้าชุดนี้ก็จะเข้ากันเหมือนกัน
โอ้นี่ชุดนี้จะสีเข้ากับคันเลยแหละ
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ชัดๆอ้าวชุดนี้เดี๋ยวค่อยเปิดนะคะ เปิดชุดนี้ให้ก่อน
อ่ะไปอี พี หน้า อี พี หน้า
ใครได้ชุดนี้ไปก็ไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าเอาจริงๆ ตอนนี้โปรแม็กหมุนซ้ายไม่มีของแล้วทั่วประเทศไทยนะคะ ใครที่จะได้ชุดล็อตนี้จะได้แต่หมุนขวา คนที่ถนัดขวาจะเป็นคนที่โชคดีมาก ตัวเลือกเยอะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนถนัดซ้ายเนี่ยตัวเลือกจะน้อยขึ้นมาทันที ไม่ต้องห่วงเรื่องแบบ ต้องมาเปลี่ยนมือตีนะคะพี่ หนูบอกนิดนึงอันนี้ขอบอกท้ายคลิปหน่อย บางคนน่ะหนูเจอเยอะนะร้านลูกค้าบอกพี่เขาบอกว่าถนัดขวาให้ตีซ้าย จริงๆมันไม่ทุกคนนะ หนูอะถนัดขวาเมื่อสิบปีที่แล้วอ่ะหนูก็ซื้อรอกหมุนซ้ายมา แต่พอมาหมุนซ้ายอ่ะคือเราเป็นคนถนัดขวา อัดปลาอยู่อย่างเงี้ย แล้วมาหมุน มันจะชน มันจะเหมือนแบบไม่ smooth
อ่า มันไม่ มันติดติด
จริงๆ อันนี้เป็นทฤษฎีที่ใช้ได้กับบางคนไม่ได้ใช้ได้กับทุกคนนะคะ บอกไว้นิดนึง หนูเจอเยอะจริงๆคุณ พี่เขาบอกว่าถนัดขวาให้ตีเสร็จปุ๊บจะได้หมุนได้เลย แต่จริงๆแล้วหนูก็ทนอย่างนั้นน่ะ ตีเสร็จไม่ฟู แต่พอมาปรับมือแค่เปลี่ยนมือแค่นี้แล้วมันหมุนถนัดกว่าวันหนึ่งอัดปลาสักยี่สิบสามสิบตัว ต่างอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ต่างนะ ต่างอยู่ แต่ถ้าเกิดเราต้องไปหมุนด้านที่เราไม่ถนัดอ่ะ มันจะชนมือนะคะ คนที่เคยตกปลาบ่อยๆ น่าจะเคยเข้าใจ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เป็นทิป เป็นทริคเล็กๆ ท้ายคลิปแล้วกันเนาะว่าเป็นสาระเล็กๆ น้อยๆ ที่บางคนไม่ทราบจริงๆนะคะ กับชุดเท่ๆ แบบนี้ ต้องถอดด้วย เพราะว่าหลายคนดูจนจบคลิปก็ถามอีกว่า
คันท่อนเดียวใช่ไหมพี่
เออคันท่อนเดียวใช่ไหมพี่ คือแม่ค้าน้ำตาจะไหลนะคะ
ตั้งใจเอามานะครับสองท่อนเนี่ย
รายละเอียดก็ลงอัดดึงแล้วดึงอีก งัดแล้วงัดอีกนะคะ ราคาก็แจ้งนะคะ รายละเอียดสเปคทุกอย่างแจ้งทั้งข้างในทั้งข้างนอกทั้งพูดทั้งแบบลงนะคะ กดลงไปดูกันนิดนึงนะราคงราคาทุกอย่าง เราดูได้เลยเลือกอยากได้มีงบประมาณอยากจัดชุดรุ่นใหญ่ก็จัดชุดนี้ มีงบประมาณอยากจัดชุดรุ่นกลางก็ชุดนี้นะคะ ชุดนี้อยู่ สามพันสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
เอ้ย เดี๋ยวเราไว้คลิปหน้าดิ
อ่ะ
โอ้โห
ก็เดี๋ยวลูกค้าจะบอกว่าพี่อะไรเนี่ยชอบมาแวบๆนะคะ ชุดนี้ สามพันแปดร้อยเก้าสิบบาท เพราะบางทีจะได้เป็นตัวเลือกนะคะ
อ่า
ถ้าไม่จุใจตามไปดู อี พี หน้านะคะ ตามไปดู
อ่า
อี พี หน้า โอเค ไปดีกว่า